นวัตกรรมชุดปลูกผักปลอดสารพิษ
เพื่อคนในเมืองแถมปลูกง่ายด้วย DUDEPLANTS
สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ เอ็น ไอเอ
เอ็น เอ Awesome Box
Awesome Box ครับ รายการที่จะพามา unbox กล่องนวัตกรรมที่โอ้โหแต่ละซีซั่นมาคือมีแต่นวัตกรรมที่จะช่วยทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นและที่สำคัญเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแน่นอนครับ
ใช่ ใช่ครับ ติดตามกับพวกเราได้นะครับ ทางช่อง NIA Channel นะครับ ในรายการ NIA Awesome Box นะครับ ทุกวันศุกร์ที่ สอง กับ สี่ นะครับ สิบแปดนาฬิกาตรงนั่นเองครับ
ก็คือเดือนหนึ่งเนี่ยเจอกันสองครั้งแต่ว่ายังเวลาเดิมนะครับ
ใช่
สิบแปดนาฬิกาครับผม และไม่ใช่แค่เวลาเดิมเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเรายังอยู่ในซีรีส์ของรางวัลนวัตกรรมแห่งชาตินั่นเองครับ รางวัลไหนที่ได้รับรางวัลเนี่ย เดี๋ยวซีรีส์นี้แหละ เดี๋ยวเราจะพามาเปิดกล่อง
Unbox
unbox ให้ดูนะครับผม
ครับผม
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเปิดกล่องในวันนี้ ตามวัฒนธรรมเดิมของ Awesome Box นั่นก็คือการ
เล่นเกม
เล่นเกมเองครับเดี๋ยวไปดูกติกากันหน่อยครับ
ใช่ครับ
ว่าวันนี้เราจะพบกับเกมอะไรครับ
ไป
Mission ในวันนี้เราจะให้อินฟลูเอนเซอร์ของเราปิดตาแข่งกันดมกลิ่นผัก ดูซิจะทายถูกไหม แล้วใครจะชนะไปดูกันเลย
โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลยครับ เดี๋ยวเชิญผู้นำเกม
มา
อ่ะกินอะไร
เดี๋ยวนะ
ตอบยัง
ห้ามจับ
อย่าเพิ่ง
ห้ามจับ
เนี่ยเขา
ตอบยัง
เฮ้ย
ตอบยัง
หนึ่งสองสาม
ตะไคร้
โอเคได้หนึ่งคู่
ฮะแปลว่าอะไรได้หนึ่งคู่คืออะไร
<laughs> ได้เท่าเสมอกันเพราะว่าตอบเหมือนกัน
อ๋อ
หนึ่งสองสาม น่าจูบกันแล้ว
อย่าเอาชนอย่าเอาหน้าชน
รู้แล้ว
อย่า หนึ่งสอง
หัวหอม
หอมแดง
ฮะ
หัวหอม
อีฟถูกไม่ใช่หอมแดงจ้ะอีฟถูกคือหัวหอมหอมใหญ่
ไม่ใช่ ที่ หอมแดงคือมันจะมีเปลือกสีแดงนะ
ไม่ใช่
ใช่แต่แต่เนี่ยเป็นหอมหัวใหญ่
อ๋อ
เออ
หัวหอมใหญ่
หนึ่งสองสามดม
อย่าเพิ่งนะ ไม่ได้กินเลย
อันนี้ก็ใกล้เกิน
แล้วแล้ว
ขิง ขิง
ข่า
ขาถูก หนึ่งสอง
ต้มต้ม
เหม็นนะ
แป๊บนึงนะ
เหม็นขี้มือ
ใบโหระพา
โหระพา
เออเออได้เหมือนกัน
เข้า เข้ากัน
เดี๋ยวดิอาดมดม ใกล้ขนาดนั้นก็จับเถอะ
รู้แล้วตอบเลย
เฮ้ย
ใบกะเพรา
กะเพรา
เออเก่งว่ะ
เขาเขาเรียกว่าใบกะเพราไม่ใช่กะเพราเฉย
อย่าพึ่ง
อ๋อรู้แล้ว
เอ้ย พริก
ห้าเท่า
อีกินปะ
กิน
กันเลยเหรอ
ใช่ โอ๊ย
ใบมะกรูด
มะกรูด
เออ
มายัง
<laughs>
อืม
ไม่ได้กลิ่นเลย
อ่าพอ
ใบมะกรูด
มะนาว
มะกรูดอะไร มะกรูดอะไรอีฟชนะ
มะนาวเหรอ
มะนาว
อ้าวอีเก่ง
เอ้ ย
อ่ะคือสรุปเกมเมื่อกี้นะครับก่อนก็เป็นฝ่ายชนะไป
เอ้ยไม่ใช่ ผู้ชนะอยู่นี่ครับใช
อ๋อ
่
ชนะด้วยมะนาว
ใช่มะนาว
สุดท้ายนะครับเฮ้ยเมื่อกี้เราได้ ดมในเรื่องของพืชมาแล้ว
พืชผักสวนครัว
แสดงว่า Awesome Box ก็ต้องเป็นอะไรที่เกี่ยวกับ
ต้นไม้
ต้นไม้นั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเปิดกล่อง Awesome Box กันครับว่าวันนี้เราจะเจอกับนวัตกรรมแบบไหนนะครับ
มา แทนแทนแทน
ว้าว
อะไรฮะ
นี่นะครับเป็นดูด
ลูกอม อ๋อไม่ใช่หน้าตาเหมือนลูกอม
ไม่ใช่ อันนี้เป็น DUDEPLANTS นะครับ และนี่นะครับก็คือผลิตภัณฑ์จาก DUDEPLANTS ครับคือเขามีหลากหลายผลิตภัณฑ์มาก
ใช่ครับ
ไปฝั่งนู้นก่อนเลยไหม
อ่ะฝั่งนี้ก่อนเลยมาตัวนี้นะครับก็จะเป็น Space Garden นะครับอ่ะก็ลองทายมาดีครับว่ามันเหมือนอะไรอ่ะ
เหมือน Space Space แปลว่าอวกาศ
ใช่คือ
เหมือนเราอยู่บนดวงจันทร์นี่ไง
ใช่นี่นี่นี่คือเขาทำมาเพื่อเด็กๆโดยเฉพาะเลยนะครับอันนี้นี่เพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้นะครับได้ใกล้ชิดเกี่ยวกับธรรมชาติมากขึ้นนะครับคือเราสามารถให้ความรู้กับน้องๆได้เลยนะครับ
ใช่ ใช่และอีกอย่างหนึ่งที่เขามีก็คือนี่เลย
คือตัวนี้นะครับก็จะเป็น Botanic Garden นะครับนี่อ่ะลองให้ดูนะครับนี่
ต่อก่อนที่เราจะได้เป็นเป็นเป็นซุ้มเป็นโดมแบบนี้คือน้องๆเนี่ยอาจจะต้องแบบเป็นพันเขาเรียกว่าต้องเล่นเกมก่อนอ่ะต้องแบบสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องการเอาดินเข้าไปใส่แล้วก็เอา
อ่ะ ใช่ เอาเมล็ดพันธุ์ใช
เมล็ดไปปลูกในนี้ก็เป็นการเสริมการเรียนรู้
่ ใช่ครับ
นั่นเองนี่เขาก็คิดมาครบนะ
อ่านี่
มีทั้งเรื่องของแบบสสมองการพัฒนาสติปัญญาแล้วก็เรื่องของพืชจริงๆจริงๆถ้าเราเล่นหมดแล้วหมายถึงว่าแบบเก็บเกี่ยวแล้วเราก็สามารถที่จะเอาพืชผักอื่นๆเนี่ยเข้ามาปลูกได้นะ
ใช
อ่า
่อืม
โซนนี้น่าจะเหมาะกับคนที่เป็นสายออยู่คอนโดอยู่ในพื้นที่จำกัดมากๆนี่เลยเซตนี้เขาเรียกว่า
อ่า นี่บอก Go Kit นั่นเองนะครับการปลูกต้นไม้เล็กๆอ่ะทุกคนคือปลูกในคอนโดก็ได้เอาไปวางไว้ตรงระบงระเบียงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หมั่นรดน้ำวันเว้นวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้พืชผักนะครับที่สามารถปลูกกินเองได้เลยที่ห้อง
อืม ใช่ ครับ ใช่คือการปลูกแบบนี้เอาจริงมันมันได้แบบทำให้เราได้แบบฮิวตัวเองด้วยนะ
ใช
เวลาเราได้เห็นต้นไม้ค่อยๆโตในพื้นที่จำกัดแบบนี้มันก็ทำฮิวใจตัวเองเหมือนกันและที่สำคัญพอมันโตแล้วครับก็สามารถที่จะแบบเก็บกินได้แล้วขั้นตอนคือไม่ยากเลย
่ ใช่ ใช่ ยังไง
มีอย่างเดียวแค่
ยังไง
รดน้ำ
อ่า
เพราะว่าดินเนี่ยเขาเขาผสมมาให้เรียบร้อยแล้ว
อ่า
แล้วก็เมล็ดพันธุ์เขาก็มีไหมมีมีมาให้แล้ว
มาในนี้เรียบร้อยแล้ว
ลองแกะได้
อย่างตัวนี้นะอ่ะแกะได้เลยใช่ไหมฮะ
ลองแกะไหมแกะได้เลย
ตัวนี้
อย่างที่บอกนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีพืชหลากหลายชนิด แต่ว่าตัวนี้จะเป็นแบบ mix พืชมาให้ แต่ว่าถ้าอย่างตัวนี้ก็จะเป็นแบบผักตัวเดียวเลย Recycle with Us ก็คือเขาบอกว่าตัวนี้ครับตัวกระถางเนี่ย Recycle มาจากกากกาแฟ
เมล็ดพันธุ์นะครับห้าเมล็ด
นี่มาให้เป็นแบบดินที่แบบเป็นก้อนเป็นก้อนๆยิบสิ
เราสามารถปลูกได้เลยไหมฮะอ่ะขั้นตอนนะครับในนี้ก็จะมีบอกนะครับวิธีการปลูกนะครับซึ่งง่ายมากตามนะครับ
โอเค
ใส่ดินลงในกระถางกดดินให้แน่นและหยอดเมล็ดลงให้ลึกประมาณหนึ่งเซนติเมตรประมาณ สองถึงสาม เมล็ดรดน้ำให้ชุ่มและเก็บในที่ร่มครับ
ขั้นตอนสุดท้ายก็คือแค่รดน้ำ
รดน้ำนั่นเอง
จริงๆมันเหมาะกับกับกับคนที่ไม่ได้มีเวลามาก แต่ว่าอยากจะปลูกต้นไม้ก็สามารถที่จะแบบมี DUDEPLANTS ไว้นะครับ
ใช่ ง่ายมากแค่นี้ รดน้ำปุ๊บรอสามสิบวันได้กินเลย
แล้วก็อีกตัวหนึ่งอันนี้ว่าง่ายแล้วใช่ไหมครับมีง่ายมากกว่านี้
ใช่ ยังไง
แล้วก็มีหลากหลายพันธุ์ให้เลือกด้วย
ไหนเล่า
นั่นก็คือนี่ครับ
Seed Pop นั่นเองครับนี่แต่ละอันนะครับก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่แตกต่างกันนะทุกคน
อืมคือวิธีการเนี่ยก็แค่อย่างนี้จิ้มลงไป
จิ้มปึ๊บ
แล้วรดน้ำ
โปะรดน้ำปลูกได้เลย
ใช่
อันนี้ไม่ต้องปลูกในกระถางก็ได้นะถ้าใครมีพื้นที่กว้างๆอะไรอย่างเงี้ยสามารถจิ้มลงไปดินลงดินได้เลย
แต่ว่าถ้าใครมีกระถางเล็กๆแบบนี้ก็สามารถปลูกได้ตามคอนโดได้เลยนะครับ
ก็ได้นี่ ใช่นี่ เขามีคอนเซปต์ด้วยก๊อต
ว่า
เขามีคอนเซปต์ว่า Seed Pop แค่ปักก็ป๊อป
ทุกคนครับแล้วตัว Seed Pop เนี่ยนะครับเขายังเป็นสินค้าแบบ flagship ด้วย flagship นะครับเป็นโครงการเพื่อที่จะผลักดันนวัตกรรมที่มีความคิดสร้างสรรค์
อ่า
นี่เขาเป็นหนึ่งในนั้นเพราะว่าเขามีความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะแบบช่วยทำให้เราปลูกผักได้ง่ายขึ้นหากินผักได้ง่ายมากขึ้นนะครับซึ่งความเป็นนวัตกรรมของ
ในนั้น อืม
DUDEPLANTS นะครับคือเขาเนี่ยนำเอาเศษอาหารนะครับมาวิจัยมาแปรรูปแล้วก็ผสมกับดินเนี่ยให้ดินเนี่ยมีคุณสมบัติที่จะมีแร่ธาตุสูงอ่ะและที่สำคัญสามารถที่จะใช้งานได้ยาวนานอีกด้วยครับ
อ่า และผลิตภัณฑ์จาก DUDEPLANTS นะครับยังช่วยส่งเสริมเกษตรกรในชุมชนนะครับยิ่งเราอุดหนุนเขามากเท่าไหร่นะครับเกษตรกรในชุมชนนะครับก็ยิ่งมีรายได้เพิ่มมากขึ้นเท่านั้นครับ
ใช่ครับเพราะว่าเมล็ดพันธุ์เนี่ยหลากหลายเมล็ดพันธุ์เนี่ยคือมาจากชุมชนทั้งนั้น
ใช่ จริง
ด้วยความเป็นนวัตกรรมของ DUDEPLANTS คือการนำเอาเศษอาหารมาใช้ให้เกิดประโยชน์ทำให้ดินมีคุณภาพใช้งานได้อย่างยาวนาน และนอกจากนี้ยังตรงกับ เอส ดี จี สิบเจ็ด ประการ เป้าหมายที่ สิบห้า ปกป้อง ฟื้นฟู และสนับสนุนการใช้ระบบนิเวศบนบกอย่างยั่งยืน
รางวัลที่ได้รับหลักๆที่เกี่ยวกับชุดปลูกผักปลอดสารพิษด้วยตัวเองเพื่อคนในเมืองบริษัท DUDEPLANTS จำกัดได้รับรางวัลชนะเลิศรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์และบริการประเภทการออกแบบผลิตภัณฑ์ครับ
สำหรับใครที่ดูอยู่นะครับอยากจะได้ DUDEPLANTS เนี่ยไปปลูกไว้ในคอนโดหรือว่าปลูกไว้ในบ้านนะครับก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ตามช่องทางนี้เลยนะครับคือเขามีทั้งในประเทศแล้วก็มีทั้งต่างประเทศด้วยนะครับอ่า
อ่า
และถ้าใครอยากจะได้ฟรีๆมีไหมมีแจกไหมครับ
มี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 รางวัลเหมือนเดิมนะครับกับรายการ NIA Awesome Box นะครับนั่นก็คือคำถาม
ครับ
มีอยู่ว่า DUDEPLANTS มีสามแบบที่รีวิวมา
เราแนะนำมาสามแบบ
ใช่ครับ
อืม
มีชื่อเรียกว่าอะไรบ้างใครตอบได้นะครับรับไปเลยหนึ่งรางวัลครับ
ครับผม แต่ยังไม่บอกว่าไหนแต่ว่าในนี้แหละก็คือน่าสนใจทั้งสามอย่างอ่ะ
ใช่ครับ ใช่
ถ้าใครดูก็เม้นต์มาหน่อยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ รายการ NIA Awesome Box ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะครับ เจอกันใหม่นะครับ ทุกวันศุกร์สัปดาห์ที่ สอง แล้วก็สัปดาห์ที่ สี่ แต่ว่ายังเป็นเวลาเดิมนะครับ สิบแปดนาฬิกาทางช่อง NIAChannel ครับผมสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ